สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ วันนี้ครับกับข้าวยามแลงครับ มาอยากกินง่ายๆครับวันนี้ครับบบอกกะฮู้ครับผมตำมะเขือครับวันนี้นะ เดี๋ยวตำมะเขือให้พอนะครับใส่ไข่ฮะ ใส่บเจใส่อะเอามาต้มกับมันต้นล้ำขนาดนะครับผมอันนี้กับพวกพริกหยวกพริก อันนี้เนาะพริกแดงหอมขาวหอมแดงครับพริกจีครับปัดโตหอมขนาดนะครับนี่นะอันนี้กับผักต้นหอมผักชีเนาะ นี่ก็ไอ้ก็เขาห้องอย่างก็นี่ สะระแหน่นั่นนะครับ หอมเหมาะครับประกับตำมะเขือมาเดี๋ยวเรามาจีมะเขือกันก่อนครับ มาครับดังไฟเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเขียมาจีครับนี่ครับมาเขียเนาะเอาแตงก่อนครับ อ่าเอาแตงไหลกากมันออก เพื่อให้มันบกป้องนี่เนาะเนี่ยใส่ไปแล้วครับแตงไป นี่ครับ แล้วก็มาจีพริกจีหอมเนี่ยกันมาลุ้นครับผม นี่ ก้อยเป็นก้อยไปครับวันนี้นะเอาพริกแอบไปข้างๆเนี่ยครับ อ่าพริก วันนี้มาอยากกับข้าวนอกบ้านนะครับเด้อ บรรยากาศรอบๆประมาณนี้ครับ <laughs> เรียบร้อยเป็นหนึ่งอย่างครับพริกแดงครับนี่ครับปัดเถอะเหมาะขนาดนั้น นี่ก็เปลี่ยนก้อยไปครับหอมขาวก็เอาลงเรียบร้อยครับนี่ครับหอมแดงก็ลงเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเหลือพริกหยวกครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับของล้ำต้องรอเมินๆหน่อยครับผม วันนี้ มาครับ มีจ้างเป็ดเปื่อนครับวันนี้นะมาครับนะ อืม อือหือ เหมาะครับเหมาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมมา เดี๋ยวรอพักให้มันเย็นสักกำหน่อยครับเดี๋ยวเรามาหลอกเปลือกออกเนาะแล้วเรามาตำกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาหลอกเปลือกมะเขือออกครับผม นี่ครับ หมอกอุ่นแล้วมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้ารอเหมือนก็จะไม่ได้กินนะวันนี้นะเข้านะ <laughs> นี่ครับค่อยลอกไปครับสีสันสวยงามเนาะเอาละ ไปปิ้งไปย่างมาแล้วนะพัดเหมาะขนาดนะครับ เนาะ แล้วตามมาเขียนะครับกับข้าวยำแรงไว้นี่เนาะ เหมาะเหมาะเหมาะครับ มาแต่พอแล้ว นี่ครับโอเคนี่ครับเป็นอีเนาะลอกเป็นอีทุกอันทุกอันเนาะครับหมอ นี่นะครับเรียบร้อยครับถ้าลอกออกมาแล้วก็เป็นอีเนาะ โอเคก็อ่าประมาณนั้นครับยังพริกแข็มครับพริกที่เขาวันนี้มานะ นะครับพริกเขากระลอกเหมือนกันครับพริกหอม หอมแดงหอมขาวครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันก่อนเลยครับ มาครับมาดูสูตร ตำมะเขือนะครับเนาะ สูตรน้ำพริกมันนะครับของผมใส่มะแขวนเห็ดสักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับใส่มะแขวนตำให้มันสักหน่อยครับ อ่า ตำให้มันได้กินมีรสชาติครับมันหอมนี่นะผมว่านะแต่มักไข่มักมันนี่ได้เนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับมา นี่ครับใส่ไปเลยครับพริกหยวกพริกแดงหอมแดงหอมขาวครับใส่ไปเลยครับ อ่าตามสูตรกันไปเลย หอมโซะครับวันนี้นะตำมะเขือนะหอมโซะหอมโซะ ค่อยๆตำไปครับนี่ล้ำครับล้ำๆวันนี้นะ สับกินมาแคนดึงออกครับหอมโซะละ นะครับตำจนให้มันเรียกเลยครับนี่ครับ ตำให้มันเรียกเดี๋ยวเขามาที่ขาดไปได้ครับเดี๋ยวเขามาใส่ห้าครับผม นี่ ห้าหนึ่งจอนครับใส่ไปแล้วครับ ห้านี่เขาจะมกก็ได้นะ จะมกก็ได้หรือว่าจะไป จะอะไรอะไปต้มให้มันเป็นน้ำห้าก็ได้ครับแต่ผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ใส่จะยี่เลยลาบเสียใส่ฮะเลยใส่ในโคกแล้ว เนาะ อ่ะเรียบร้อยครับน้ำพริกเนาะ มาเดี๋ยวเรามาซับมะเขือกันครับเนาะ มาครับเดี๋ยวเรามาซับมะเขือนะครับผม คล้ายๆลาบนะครับซับไปเลยครับ ให้มันเละๆหน่อย นะครับ ซับซับจีนะเรามาใส่โคกเลยนะ บอกครับนะ นี่เราก็ลาบไปครับ นี่เนาะได้ประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ ได้ประมาณนี้ครับ เนาะ นี่ครับเรียบร้อยครับ ซับเป็นยี่นะเนาะเรียกๆครับเดี๋ยวเขาไปตำใส่โคกกับน้ำพริกนะครับเนี่ย มาโอเคครับใส่เลยครับผมนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับอ่าห้าเขาก็ใส่ไปแล้วหน่อยกี้เนาะ สวกสวกให้เข้ากันครับ นี่ครับ ให้มันเข้ากันครับ นะครับ แต่หอมโซ่เลยครับผม หอมแต่ไหนหอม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  หอมโซ่เลย นี่ครับเหมาะขนาดนะครับคนคนคนให้เข้ากันครับ มาครับจุดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชครับเดี๋ยวมาเจ้าครับ มาเจ้าผัดมะเขือเนาะ ผัดจากมะเขือนะครับมาผัดครับ เจ้าก็คือผัดนั่นเนาะ <laughs> เนาะ เออเอามันหอมๆครับ นะครับเอามาเจียวกระเทียมกันเลยครับนี่หอมโซ่ครับกระเทียมครับ เจียวกระเทียมก่อนให้มันหอมๆครับมะๆอันนี้นะตำมะเขือล้ำๆไปทำกันกับข้าวยำแลงเนาะครับอาจจะดึกไปหน่อยเนอะวันนี้เนอะพี่น้องเนาะ ถึงเลิกงานอีเนี่ย ใส่มาตำมะเขือไปเลยครับนี่ครับ นี่ใส่เข้าไปเลยครับลงไปเลย ครับ อ้าวหอมโซ่เลยครับ นี่ฮัลโหล หอมโซ่เลยครับผมฮัลโหล สุดยอดเลยวันนี้นะ หอมมะแคนข้าวดังหอม หลายอย่างครับเหมาะขนาดอะเหมาะขนาดครับผม ผัดพัดอุ่นๆไปครับฮือห้าที่เขาต่ำไปนะมันซุกไปตัวกับตัวมะเขือด้วยเนาะ นี่เหมาะขนาดครับ นะครับเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันครับผมมามาเลย ผงชูรสก่อนนะครับผมตัวอร่อยเลยครับ นี่ใส่เข้าไปครับ ครับ รสดีครับ ใส่ไปสักกึ่งช้อนครับรสดีแล้วก็น้ำปลาเนาะ น้ำปลาใส่ไปหน่อยครับโอ้หรือเปิดฝามาได้ ใส่ไปนะครับเมื่อกี้เขาใส่ห้าไปแล้วเนาะ อ่าพอละครับนี่ครับพอละ ทุกคนครับ รับรองว่าอร่อยแน่ครับวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาต้มไข่กันครับเนาะนะ เหมาะขนาดนั้น นี่ เนี่ยครับผัดหมกมันแห้งๆได้ทีแล้วก็ป๊อแล้วครับผมเนาะเอาละนี่ครับ นี่ตำมะเขือครับตำมะเขือเด้อ อ่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับน้ำเดือดเรามาต้มไข่กันเลยครับผมนี่ไข่นะครับเนี่ยใส่ไปสามแกนครับไข่ นะครับไปก่อยใส่ไปครับ ถ้าจะย่างหมึกตุ้มเราต้มๆประมาณสักเจ็ดนาทีนะครับน้ำเดือดๆนะครับผม แต่ไข่ห้ามแช่เย็นนะครับน้ำเดือดๆนี่เราต้มจนสุกเลยเนาะครับเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับถ้าอย่าปอแล้วครับปอละ โอเคแล้วครับปิดแก๊สเลย อ่า ปิดแก๊สเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาแช่น้ำแช่น้ำเย็นเนาะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูไข่เป็นยังไงครับนี่ต้มตะกี้เนี่ยลอง นี่ครับ แกะเลยครับ จะย้ำมาตุ้มก่อน นี่ผมต้มให้สุกเลยนะกี้นะก็บะสุกอ่ะ <laughs> นี่ครับ จุบๆน้ำครับ จอนครับเคาะนี่นะครับมันดึงออกครับนะครับ ไหลๆไปครับ ง่ายก่อน ออกมาเลยครับเดี๋ยวนี้นะไข่นะแวบนะครับ ง่ายขนาดนั้นครับนี่ใส่ถ้วยเลยครับ เนี่ยปอกจีเอทุกแกนนะครับ มาครับปอกไข่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาปอกไข่ครับเอ้ยมาตัดไข่กันครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาตัดไข่ด้วยหนังยางครับนี่ครับตัดเลยครับ วับนี่พอเป็นจะได้ นี่สวยงามครับมาเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม เนี่ยเรียบร้อยครับตำมะเขือครับผมแคบหมูก็มีครับผักกับปลาเลอะครับผม โอเคครับกับข้าวยามแลงวันนี้เนาะ ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมไข่เนี่ยบ่จางก็ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยเด้อครับเด้อ ครับแรงนี้ก็ขอสวัสดีครับดึกขับไปหน่อยก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ